SawatdeeSashay วันนี้มีงานบุญที่บ้านวัดแช่ฟ้า เก็บเอาบรรยากาศมาฝากสหายกันครับสวัสดีครับ
ยองอยู่ที่วัดแช่ฟ้าสหายมา ทอด กฐินที่วัด อันนี้คือเขาเรียก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ้วนสลากเหรอ
เออสลาก
อธิบายให้ฟังหน่อยดิมันเป็นยังไงสลากคืออย่างวะ
เขามีกฐินเนาะเขามีกฐินเสร็จแล้วก็เขาก็เอาฉลากมาผสมผสานกับตัวน่ะเหมือนกับว่าเอาฉลากตาล
เขาอยากหันเขาก็เลยเขาเนี้ย
เออเขาอยากหันฉะไอ้กล้วยฉลากว่าเป็นจะได้กะ
ตาลนี่คือตาลให้คนตายนะ
ตาลคือคนตายอืม ตาลคือ คนที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ ตาล
เอาโชคเอาลาภตัวเอง
เอาโชคเอาลาภ
อ๋อ เขาเอามากันเต็มเลยเนาะ
อืมเยอะแยะเลยพอแล้วกี่ฟ้ากี่ฟ้าโอ้
ไหนใบลานนี่กะ เราจะไปเอาไปใส่ไหนนี่
ทานอันยิ่งใหญ่ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างวัด
อันนี้คือใบ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเกณฑ์ไอ้จะเกณฑ์พระเจ้ากัน
นะครับสร้างวัด นะครับแม้แต่กระทั่งการที่ของที่อนุญาตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไปตัดไปตัดให้อากาไปตัดนี่เขาไว้ไหนล่ะ เออนี่แหละ
ใบตาลนี่ใส่ได้เลยก่อน
ขอถวายผ้าสังฆติแด่พระคุณเจ้าอีกหนึ่งผืน
ใส่ได้เลย
นะครับเนื่องจากว่ามีอากาศหนาวอากาศเย็นก็จึงถวายผ้าสังฆติซึ่งมีหนามีความหนามีความใหญ่ของ
แล้วจู้เจ้าก็มาหยิบอ่านเนาะ
เดี๋ยวขอยกปุ๋ย
อ๋อ
ขอเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังท่าน ที่มีรถยนต์ใช้รถยนต์อยู่นะครับ ในพื้นที่วัดของเราค่อนข้างที่จะคับแคบนะครับคับแคบเนื่องจากว่าเรามากัน
เอาเอาไปนับเส้นนับซิปแล้วก็มาทอดออก
หลายคนแล้วก็มีการจัดสถานที่เตรียมกิจกรรมต่างๆไว้จึงทำให้สถานที่นั้นขอสงวนสิทธิ์ในการจอดรถยนต์นะครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวา
ขอสงวนสิทธิ์ในการจอดรถยนต์ขอให้ท่าน ได้นำรถยนต์ของท่านไปจอดไว้ ที่สนาม
ทนาสีริสนิจังพุทธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวันโนสุขังพะลัง
โรงเรียนวัดแคบบ้านแช่ฟ้า ทางด้านโน้นนะครับแล้วก็ล็อกรถท่านให้ด้วยดีเท่านั้นเองนะครับส่วนอื่นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลไม่มีการเสียหายแก่รถยนต์ของท่าน
มาแล้วสหายต้นขบวนแห่กฐินเข้าวัด อนุโมสาธุเด้อ เข้าวัดมาแล้วเราก็จัดแจงเตรียมตั้งต้นกฐินไว้สหาย เพื่อที่จะไปแห่รอบโบสถ์กันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะยกไปถวาย พระในศาลา อ้าวสหายได้เวลาแห่แล้วอ้าวโห โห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  ฮิว ตอนนี้เราก็แห่กันครบ สามรอบแล้วสหาย ต่อไปก็จะนำต้นกฐินไปไว้ในศาลาสหาย เพื่อที่เราจะถวายพระสงฆ์ เป็น ขั้นตอนถัดไป ยังไงหนุ่มระยองก็ขออนุโมทนาสาธุกับ บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมบุญงานกฐินกันในครั้งนี้ด้วย ขอให้ มีความสุขความเจริญกันในหน้าที่การงานกันครับสหายแล้วก็ขอบคุณสหายครับที่รับชมกัน กันถึงตอนนี้ยังไงก็ ร่ำรวยกันครับสหายครับ